ยินดีต้อนรับอีกครั้งใน Nyanta Channel อยู่ในเกม Honkai Impact 3 ในบทอีเวนต์กันครั้งหนึ่งซึ่งในตอนนี้ เราเข้ามาสู่ในที่อีเวนต์ของส่วน ในโรงแรมกัน เราไปรับชมรับฟังเลยว่าในเมืองทัวร์เมืองเหมียวจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ในตอนนี้ แล้วบางส่วนผมได้เก็บไปแล้ว บันทึกฝึกของ Susannah เนาะ 46% ผมไปเก็บนอกรอบเอา ตอนนี้คือผมฟาดเรียบแล้ว เหลือแค่ตรงนี้ยังไม่เต็ม3ดาว เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวก็เต็มมาแหละ เดี๋ยวหาทางเต็มจนได้แหละ แต่ว่าที่เหลือคือผมเก็บไปส่วนมากแล้ว นี่เก็บไปเยอะนิดนึง วันพรุ่งนี้ผมน่าจะเก็บตัวนี้ตัวนี้ ค่อยๆไล่ไปเรื่อยๆ ตัวนี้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  ค่อยๆไล่ไป4อัน วันละ4น่าจะเต็ม 2วันนั่นแหละ น่าจะเต็มตรงนี้ ตามนั้นเนาะ ไปลุยเลยดีกว่ากับทัวร์เมืองเหมียว ในห้องรับประทานอาหารที่เต็มไปด้วยกลิ่นหอมและแสงสีเหลืองอบอุ่น
ว้าว แซนด์วิชปลาเนื้อย่างและหอยแมลงภู่ ขนมปังงาและเกาลัดคั่ว ฝีมือการทำอาหารของคุณริต้าทำให้ฉันน้ำลายสอตลอดเลย
<laughs> ต้องขอบคุณ ที่มี Susannah คอยช่วยเหลืออยู่ข้างๆ
ฉันไม่ได้ช่วยอะไร ฉันก็แค่ช่วยเทเครื่องปรุงรสลงไปเท่านั้น ถ้าขอให้ฉันทำอาหารด้วยตัวเองแล้วก็ มื้อนี้น่าจะไม่ได้ทานกันแล้วล่ะ
Susannah ต้องทำอาหารได้แน่ ไม่งั้นริต้าไม่พูดแบบนั้นหรอก ว่าแต่วันนี้ตอนกลางวันไปเที่ยวสนุกไหม
สนุกมากๆเลยค่ะ ฉันถ่ายภาพและวิดีโอที่สนุกๆไว้มากมาย เดี๋ยวคืนนี้ฉันจะตัดต่อให้มันเสร็จนะ
อย่าดึกจนเกินไปล่ะ ไม่งั้นพรุ่งนี้จะตื่นไม่ไหวนะ
ค่ะ ฉันจะไม่หักโหมเกินไป
แต่ว่านะ ตั้งแต่กลับมาน้องเหมียวไม่ค่อยพูดเลย เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า
เรื่องมันมีอยู่ว่า สแตนมันไปติดอยู่ในเครื่องให้อาหาร และน้องเหมียวทำเครื่องให้อาหารพังหลายเครื่องเลย เพราะต้องการช่วยสแตน และชาวบ้านแถวนั้นมาเห็นพอดี แต่ว่าพวกเราได้จัดการเรื่องที่เขาเข้าใจผิดไปหมดแล้วล่ะ
น้องเหมียวก็อย่าเสียใจไปเลยนะ พวกชาวบ้านเขาก็แค่ใจร้อนเท่านั้นเอง เธออย่าเก็บไปคิดมากเลย ถึงแม้เครื่องให้อาหารจะพัง แต่การช่วยเหลือแมวก็เป็นเรื่องที่ดี
ฮะ ฉันไม่ได้คิดมากเลยนะพี่ Susannah
ฮะ แต่เธอเอาแต่ก้มหน้าก้มตา ดูเหมือนว่ากำลังเสียใจอะไรอย่างนั้น เอ๊ะ
มันรู้สึกแย่นะที่ถูกทุกคนล้อมไว้น่ะ แล้วตัวฉันเองก็พูดได้แค่ว่าฉันไม่ได้โกหกอยู่อย่างนั้นแหละ มันเป็นหนึ่งในช่วงเวลาชีวิตที่น่าอายที่สุดของฉันเลย
อุ๊บ ในชีวิตน้องเหมียวเธอเพิ่ง8 ขวบเองนะ แล้วช่วงเวลาที่น่าอายที่สุดของน้องเหมียวคือช่วงไหนเหรอ
ก็ต้องเป็นตอนที่แม่บ่นอยู่แล้ว แต่ว่าอย่าไปสนใจมันเลย มันก็แค่เวลาที่ฉันพูดอะไรเพื่อตัวเองน่ะ ฉันกลับพูดไม่ออก ได้แต่ยืนนิ่งอยู่อย่างนั้นน่ะ ฉันคิดว่ามันน่าอับอายที่สุดเลย
<laughs> ฉันเข้าใจความรู้สึกนี้นะ ครั้งสุดท้ายที่ฉันตกอยู่ในสถานการณ์แบบเธอ ก็มีท่านซูฉางนี่แหละที่เข้ามาช่วยฉันไว้
Susannah หมายถึงเรื่องในเมืองอาร์คครั้งนั้นใช่ไหม ที่เธอไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงต่อไปหลังจากถูกหลอก ครั้งหน้าก็แค่ต้องระวังให้มากขึ้นเท่านั้นเอง
แต่ว่านะ วันนี้พี่ Susannah น่ะน่าทึ่งและมีเหตุผลมากเลย รีบสอนฉันหน่อยสิ ว่าฉันต้องทำยังไงถึงจะสามารถพูดแบบพี่ได้บ้าง
เอ๊ะ จริงๆแล้ว ฉันก็ไม่รู้จริงๆว่าฉันทำได้ยังไง หรือฉันเรียนรู้หรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงยังไง หลังจากที่ท่านซูฉางช่วยฉันไว้คราวนั้น แต่พอฉันตกอยู่ในสถานการณ์แบบนั้นอีก ฉันก็รู้สึกมั่นใจขึ้นเล็กน้อย อาจจะเป็นเพราะว่าคนเราต้องล้มเหลวในการแก้ไขปัญหาหลายต่อหลายครั้งเพื่อที่จะเรียนรู้ในการแก้ไขมันก็ได้นะ
เอ๊ะ ถ้างั้นที่ฉันสร้างปัญหามากมายอยู่ทุกวันนี้ ก็เพื่อทำให้เกิดการเรียนรู้อย่างนั้นหรอ เยี่ยมไปเลยพี่ Susannah ฉันจะจำเอาไว้แล้วก็เอาไปบอกกับแม่ในอนาคต
หา ฉันก็ไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นทั้งหมดนะ
Susannah น่าจะหมายถึงไม่ควรจะเร่งรีบเกินไปในตอนที่เรียนรู้ที่จะแก้ไขปัญหา เมื่อพบเจอปัญหาให้ค่อยๆแก้ไขให้มันถูกต้องแบบนี้มากกว่า
ฮ่าฮ่า ที่แท้ก็เกิดเรื่องราวที่สนุกสนานมากมายในตอนกลางวัน แต่ว่าที่สแตนไปติดอยู่ในเครื่องให้อาหารนั้น เป็นเพราะตอนเช้ามันกินไม่อิ่มหรอ
เปล่าเลยท่านดูรันเดลคุณลืมไปแล้วเหรอ วันนี้เป็นวันที่ไม่ใช่อาหารกระป๋องสำหรับสแตน ดังนั้นวันนี้ฉันเลยเตรียมอาหารเช้าและอาหารกลางวันที่แสนอร่อยไว้ให้มันเรียบร้อยแล้ว
โอ้ แบบนี้นี่เอง ฉันรู้สึกว่าพักนี้สแตนมันทานอาหารมากขึ้นเรื่อยๆ และมันก็ดูอ้วนขึ้นด้วย
ใช่แล้ว สแตนน่ะ ไปกินอาหารที่เครื่องให้อาหารทุกเครื่องเลยนะ มันกินเก่งมาก
อ้วนเกินไปมันก็ไม่ดีต่อสุขภาพ ดูเหมือนฉันคงต้องคิดเมนูสำหรับลดน้ำหนักให้สแตนแล้ว
แมวมันก็ต้องลดน้ำหนักด้วยเหรอ ถ้าจะลดน้ำหนักให้เจ้านี่ มันจะยากเหมือนกับคนไหม
ถ้าสแตนกินอาหารควบคุมน้ำหนักตามที่จัดไว้อย่างเคร่งครัด มันก็จะลดได้อย่างรวดเร็ว ดังนั้นพอถึงเวลาต้องรบกวนทุกคนคอยช่วยดูสแตนด้วยนะ
ได้เลย พวกเราจะจับตาดูสแตนไว้เป็นอย่างดี วางใจเถอะนะทาริต้า
ฉันจะดูแลมันเป็นอย่างดีเลย เพราะว่าฉันสัญญากับดูรันโดแล้วก็ลิต้าเอาไว้แล้ว นี่คงจะเป็นภารกิจแรกของฉันในฐานะที่เป็นวอลคิเรียสำรอง ตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป ฉันจะไม่ยอมให้สแตนเข้าใกล้เครื่องอาหารนั่นอีก ถ้ามันมุดเข้าไป ฉันก็จะเอามันออกมา
โอเค งั้นฝากด้วยนะ น้องเหมียว
อืม ได้เลย ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของฉันเอง
จะว่าไปพวกคนในเมืองนี้ก็ชอบแมวมากๆ ในเมืองก็เต็มไปด้วยเครื่องให้อาหารแมวที่ตั้งอยู่ไม่ห่างกันเลยนะเนี่ย
ใช่ ฉันเห็นแมวเหมียวที่มีขนปุกปุยมากมายในเมือง พวกมันน่ารักมากๆเลย และไหนจะเครื่องให้อาหารที่ตั้งอยู่เรียงรายตามท้องถนนอีก
ใช่เลย ถ้าไม่ใช่เพราะตำนานอัศวินเหมียว ฉันคงคิดว่าเมืองนี้สร้างขึ้นมาโดยบริษัทอาหารแมวซะอีก
ว่าแต่ท่านลิต้า เคยได้ยินตำนานเรื่องอัศวินเหมียวไหม
อืม ก็เคยได้ยินนะ แต่ว่าน่าจะเป็นแค่ตำนานที่เล่าต่อๆกันมาเท่านั้นเอง
มันน่ามหัศจรรย์มากๆเลยนะ ที่อัศวินเหมียวเนี่ยสามารถสร้างวินัยให้กับแมวได้ และก็ต่อสู้กับเหล่าอาชญากรร่วมกับพวกมัน และที่สำคัญที่สุดก็คือทำให้ผู้คนทั้งเมืองเนี่ยตกหลุมรักแมวได้
มันก็น่าอัศจรรย์จริงนั่นแหละ แต่ว่าเจ้าแมวขนปุกปุยเหล่านี้ มันก็มีความสามารถตั้งแต่กำเนิดแล้วที่จะขโมยหัวใจของทุกคน แม้ว่าวาคิเลียที่แข็งแกร่งที่สุดก็ยังไม่เว้น เป็นเวลาดึกมากแล้วเหล่าหญิงสาวกลับห้องหลังจากทานอาหารอย่างอร็ดอร่อย Susannah นั่งอยู่บนหน้าจอคอมพิวเตอร์ ขมักเขม้นกับวิดีโอที่ถ่ายมาตอนกลางวัน
เอ๊ะ ทำไมถึงเป็นแบบนี้ได้ล่ะ ดันเข้าใจว่าการฝึกมวยของท่านดูรันเดลเป็นเคล็ดลับการต่อสู้ของวาคิเรียซะได้ แถมคิดเองเออเองว่าท่านดูรันเดลเนี่ยเป็นคนที่เอาแต่ฝึกฝน ถ้าย้อนกลับไปตอนนั้นได้ ฉันจะไม่หลุดปากพูดแบบนั้นเพราะประมาทเด็ดขาด แล้วก็จะไม่เข้าใจการฝึกมวยแบบผิดๆแน่ แต่ว่านั่นก็คือท่านดูรันเดลชนะ คนที่ได้อยู่ข้างเธอ แถมได้ฟังการสอนของเธอที่ใกล้ขนาดนี้ ต่อให้ได้รับโอกาสนั้นเป็นร้อยครั้ง ฉันก็คงสงบใจไม่ได้หรอก อีกอย่างถึงท่านซูฉางจะบอกว่าอย่าประมาท แต่ฉันดันลืมพูดให้ชัด จนทำให้ท่านซูฉางเข้าใจผิด คิดว่าฉันขอวิธีในการเป็น game master ซะนี่ ถ้าย้อนกลับไปตอนนั้นได้ ฉันจะถามให้ดีๆว่าท่านซูฉางมีเคล็ดลับในการต่อสู้ยังไงบ้าง แต่แค่ไปเล่นเกมกับท่านซูฉาง ฉันก็ดีใจมากๆแล้ว และก็ตอนนี้อีก โอกาสที่จะหาได้ยากในการเรียนเต้นกับท่านลิต้า ตอนแรกกะว่าจะใช้ท่าเต้นที่เหมือนกัน แล้วก็ทำให้แมวเหมียวชอบ เพื่อให้ได้รับคำชมจากท่านลิต้า แต่ก็ดัน ทำไมทุกอย่างที่ทำวันนี้มันกลับตาลปัตรแบบนี้ล่ะ ขนาดแมวเหมียวยังเกลียดฉันเลย ขอร้องล่ะขอย้อนเวลากลับไปได้ไหม ไม่ก็ลบความทรงจำของฉันช่วงนี้ไปเถอะ ทำไมถึงถ่ายได้แต่อะไรแบบนี้ น่าอายชะมัดเลย อุตส่าห์มีโอกาสได้ถามถึงความแข็งแกร่งของวาคิเรียระดับ S ตั้ง3คน สุดท้ายดันทำพังซะได้ ที่สำคัญคือ ฉันเพิ่งมาเฉลียวใจในตอนดูวิดีโอซะนี่ ฮึ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ วิดีโอช่วงนี้มัน
หญิงสาวที่กุม หัวโอดครวญได้เบิกตากว้างและเลื่อนวิดีโอไปช็อตเมื่อกี้พร้อมกดหยุด
ข้างบนเครื่องให้อาหารนี่มันคืออะไรน่ะ ว้า ฉันไม่เข้าใจ ฉันปล่อยวิดีโอของวาคิเรียในเมืองเหมียวตั้งนานหลายวันแล้ว แต่ทำไมยังไม่มีใครมาคอมเมนต์อะไรเลยล่ะ หรือว่าวิดีโอของฉันยังอยู่ในระหว่างการตรวจสอบ ก็ไม่น่าใช่นะ ปกติแล้ววิดีโอประเภทนี้ก็จะได้รับการอนุมัติโดยเร็วนี่ หรือเป็นเพราะว่าฉันไม่ได้ถ่ายวิดีโอชีวิตประจำวันของเหล่าวาคิเรียจริงๆ หรือว่าทุกคนไม่ชอบวิดีโอนี้กันนะ ก็ไม่น่าจะใช่นะ ถ้าถ่ายไม่ดีจริงๆ อย่างน้อยก็ต้องมีคอมเมนต์เข้ามาบ้างสิ แต่นี่ไม่มีคอมเมนต์เลย มันแปลกเกินไป ช่างเถอะ เปิดดูข่าวซุบซิบในซิกเซลดีกว่า ดูว่าพักนี้ทุกคนมีเรื่องสนุกๆอะไรอีกไหม
Susannah อัปเดตวิดีโออันใหม่แล้ว ครั้งนี้มีวาคิเรียระดับ S มากมายในวิดีโอด้วย
เอ๊ะ คอมเมนต์นี้มันพูดถึงวิดีโอของฉันนี่
Susannah อัปเดตวิดีโออันใหม่แล้ว ครั้งนี้ มีวาคิเรียระดับ S มากมายในวิดีโอด้วย ทุกคนรีบเข้าไปดูกันเร็ว ฉันดูแล้ว คิดไม่ถึงเลยว่าท่าน Susannah จะชอบเล่นเกมขนาดนี้ ท่าน Susannah ตอนที่จริงจังน่ารักมากๆเลย งานนี้ต้องขอขอบคุณ Susannah ที่ช่วยให้ฉันผ่านด่านที่แสนยากนี้ไปได้
ผู้เยี่ยมชมที่สามารถพูดแบบนี้ได้ หรือว่าคือท่านซูชาง ไม่รู้วิธีการลงทะเบียนก็เลยล็อกอินในฐานะผู้ชมอย่างนั้นเหรอ
บางทีอาจจะเพราะแสงแดดที่สดใสในวันนั้นที่ส่งให้การร่ายรำของเธอสวยงามได้ขนาดนี้
ชื่อนี้มันลึกลับดีจัง ใครเป็นเจ้าของชื่อนี้กันนะ
ยังมีอีกนะ ฉันเรียนรู้อะไรได้มากมายเลยจากการฝึก หมัดมวยของท่านดูรันเดล
ถ้าทุกคนอยากเรียนแล้วก็มาหาฉันได้ตลอดเวลาเลย
เอ๋นี่คือท่านดูรันเดลตัวจริงใช่ไหม ใช่ ท่านดูรันเดลจริงๆด้วย ท่านดูรันเดลฉันเป็นแฟนคลับของคุณ ท่านดูรันเดลพวกเราก็เป็นแฟนคลับของคุณ
จริงๆแล้วมันก็ยังมีบางท่าที่ยังไม่ได้มาตรฐาน เดี๋ยวฉันจะแก้ไขให้ที่ตรงคอมเมนต์นะ
ว้า ท่านดูรันเดลใช้ชื่อจริงเลยเหรอ หรือนี่คือความมั่นใจของผู้ที่แข็งแกร่งกันนะ
แต่ทำไมมันขึ้นว่าคอมเมนต์ถูกปิด ในตอนที่ฉันพยายามจะคอมเมนต์กันนะ
ท่านดูรันเดลช่างรอบคอบจริงๆ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ที่แท้เหตุผลที่ไม่มีคอมเมนต์เข้ามาเลย ก็เพราะว่าฉันปิดการแสดงความคิดเห็นไว้งั้นเหรอ
แย่แล้ว <laughs> ร่องรอยของอัศวินเหมียว ไม่รู้กันเลย เมืองเหมียวยามค่ำคืนจะเงียบสงบ แต่เสียงแมวเหมียวเหยียบใบไม้ก็ได้ยินชัดเจน ภายใต้เงาของโคมไฟถนน ร่างสองร่างได้ทำลายความเงียบสงบของถนน แบบนี้จะโอเคจริงๆเหรอระบุมบามเกินไปหรือเปล่า แต่ว่าเธอไม่คิดว่ามันจะมีความลับอะไรซ่อนอยู่เบื้องหลังเหรอ ฉันว่าเรารายงานเรื่องนี้ให้ทุกคนรู้น่าจะดีกว่า ถึงจะพูดตามตรงว่าเป็นประเพณีของดาบอมตะแต่ถ้าสัญลักษณ์อัศวินเหมียวบนหุ่นยนต์เป็นเรื่องบังเอิญ ชาวเมืองชอบที่แมวเหมียวน่ารัก และเรื่องของอัศวินเหมียวเป็นแค่ตำนาน ต่อให้รายงานเรื่องนี้ไปตรงๆ คงจะถูกมองว่าซื่อบื้อ ไม่ก็ถูกมองข้าม เพราะงั้นตอนนี้ฉันได้ทำได้แค่ติดกล้องวงจรปิดไว้ที่เครื่องให้อาหารแมวเหมียว เพื่อรอเบาะแสให้ทุกคนเชื่อเรา ไม่แน่ใจว่ารอบๆไร้ผู้คน พวกเธอก็ออกมาจากเงามืด
จะว่าไปตอนบ่ายเธอได้สังเกตเห็นความผิดปกติของเครื่องให้อาหารแมวหรือเปล่า
มันก็แค่เครื่องให้อาหารแมวทั่วไปนั่นแหละ ตอนนั้นฉันสนแค่ว่าจะช่วยน้องเหมียวยังไงเท่านั้น ถ้าไม่ใช่เพราะว่าตัดวิดีโอตอนกลางคืน ฉันคงไม่สังเกตเห็นว่าบนเครื่องให้อาหารแมวกับหุ่นยนต์พวกนั้นมีสัญลักษณ์ของอัศวินเหมียวหรอก
อืม นั่นก็คือสัญลักษณ์ของอัศวินเหมียวในตำนาน โชคดีที่มีรายงานในฐานข้อมูลพร้อมรูปภาพ ไม่งั้นฉันคงคิดว่านั่นเป็นของตกแต่งซะแล้ว ดูเหมือนสัญลักษณ์ของอัศวินเหมียวจะโผล่มาในเมืองแล้ว ตอนนี้อัศวินเหมียวคงไม่ใช่ตำนานอีกต่อไปแล้วล่ะ
แต่ในคู่มือวาคิเรียก็เขียนไว้ว่าตอนที่เจออะไรก็อย่าบุ่มบ่ามทำเอง อันวิต้าเราติดกล้องวงจรปิดในเมืองตามอำเภอใจแบบนี้มันจะไม่ดีเอานะ
ก็มันไม่มีทางเลือกนี่นา หรือเธอไม่อยากรู้ว่าอัศวินเหมียวเอาแมวเหมียวมาที่เมืองนี้ชั่วข้ามคืนได้ยังไง และทำยังไงถึงให้ชาวเมืองหลงรักได้ อีกอย่างพวกเราก็แค่ถ่ายถนนบนเมืองเหมียวเท่านั้น ถือว่าบันทึกการเที่ยวส่วนหนึ่งไปในตัวไงล่ะ
อืม ก็มีเหตุผลนะ ท่านซูชาเคยบอกเอาไว้ว่าทำอะไรก็ต้องมีความยืดหยุ่น งั้นเราติดกล้องวงจรปิดก่อนค่อยว่ากัน คนน้อยๆแบบนี้เรารีบลงมือกันเถอะ
เดี๋ยวก่อน Susannah
อะไรหรอ
Susannah เพิ่งเปิดเปลือกนอกของเครื่องให้อาหาร แอนวิตราก็ขัดจังหวะพร้อมกับชี้ไปทางเงาที่เคลื่อนไหวอยู่ไกลๆ
เธอดูสินั่นมันอะไรอ่ะ
มันเหมือน เครื่องให้อาหาร มันกำลังขยับ เอ๊ะ ฉันดูไม่ผิดนะ มันขยับไม่หยุดเลย
เร็ว เรารีบไปดูกัน
อืม
ไปดูกันไปดูกัน เมื่อทั้งสองเข้าใกล้เครื่องให้อาหาร เงาเล็กๆนั่นก็รีบออกมาจากเครื่องให้อาหาร
โอ้ น้องเหมียวเองเหรอ แล้วก็นึกว่าเครื่องให้อาหารกลายพันธุ์ซะอีก
เอ๊ะ ทำไมพี่ Susannah กับพี่อวิต้าถึงมาอยู่ที่นี่ได้ล่ะ
เออ พวกเรามาเดินเล่นน่ะ
แล้วเธอล่ะแอบมาทำอะไรดึกๆดื่นๆคนเขาหลับกันน่ะ
เงียบๆหน่อย ฉันกำลังจะช่วยสแตนอยู่
ร่างเล็กมองไปรอบๆครู่หนึ่ง หลังยืนยันว่าไม่มีใครอยู่แถวนั้น เธอก็กระซิบเสียงลึกลับ
นี่ ฉันจะบอกความลับอะไรให้นะ อันที่จริงแล้ว เครื่องให้อาหารของที่นี่น่ะ มันเป็นสัตว์ประหลาดที่กินแมวเหมียวนะรู้หรือเปล่า สแตนก็โดนกินเข้าไปเหมือนกัน
เอ๊ะ สแตนถูกกินไปแล้ว มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ย
เรื่องมันเป็นแบบนี้นะ ก่อนนอนน่ะ ฉันอยากจะบอกฝันดีกับสแตนก่อน แต่ว่าฉันดันเห็นมันแอบย่องออกมาทางหน้าต่าง ฉันกลัวว่ามันน่ะจะแอบไปกินอะไรที่เครื่องให้อาหารแมวอีกหรือเปล่า ฉันก็เลยตามออกมา จากนั้นก็เป็นไปตามที่ฉันคาดเอาไว้จริงๆ สแตนน่ะปีนขึ้นไปบนเครื่องให้อาหารแมว แล้วอยู่ดีๆ ฉันก็เห็นฝาของมันเปิด แล้วก็งับสแตนเข้าไปทั้งตัวเลย
ฟังแล้วเหมือนสแตนเนี่ยจะมุดเข้าไปข้างในเพื่อจะแอบกินอาหารเม็ดเลยแฮะ
คงจะเป็นแบบนั้นมั้ง แต่ว่านะ ฉันไม่คิดเลยว่าท่านดูรันดอลที่มีวินัยขนาดนั้นจะเลี้ยงแมวจอมตะกละแบบนี้เอาไว้ด้วย จะกินอาหารแต่กลับถูกเครื่องให้อาหารกินไปก่อน เอาเป็นว่าฉันกำลังจะหาทางช่วยสแตนอยู่
เสียงร้องคุ้นจัง
เสียงร้องคุ้นจัง
เสียงของสแตนไง มันอยู่ในเครื่องให้อาหารน่ะ มันคงจะเรียกร้องให้ฉันช่วยอยู่แน่ๆเลย สแตน ใจเย็นๆเอาไว้ก่อนนะ เดี๋ยวฉันจะรีบช่วยออกมาเดี๋ยวนี้แหละ
ก่อนทั้งสองจะหยุดเธอ หญิงสาวก็ปีนขึ้นไปบนด้านบนของเครื่องให้อาหาร และพยายามเปิดฝาของมันทันใดนั้นก็มีเจ้าขนปุกปุยโผล่ออกมาและแกว่งหางปุยๆของมันสู่สายตาของทุกคน
สแตน ทำใจดีๆเอาไว้นะ ฉันกำลังจะช่วยแกออกมาแล้ว
แมวเหมียวกระเด็นออกมาในอ้อมกอดของหญิงสาวผมขาว พร้อมกับเศษอาหารเม็ดจากเครื่องให้อาหาร
โอ้ ดีนะ เราไปทัน
เสี่ยงเกินไปแล้วนะน้องเหมียว
นี่ไง ฉันช่วยสแตนไว้ได้แล้ว เห็นหรือเปล่า
หืม เสียงอะไรน่ะ นั่นมัน
เครื่องให้อาหารกลายเป็นหุ่นยนต์เหมือนที่เจอตอนกลางวันเลย
รีบหนีเร็ว เอามันมาทางนี้แล้ว
เฮ้ย อืม ฟู่ เก็บให้หมดแล้วรีบไปก่อนเลยดีกว่า ดูซิว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นกันแน่ เฮ้ย โอ้โอ้โอ้เดี๋ยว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 
แย่แล้วเราถูกล้อม
ごめんなさい。
เราทำไงกันดี
ไม่รู้อ่ะจริงสิเจอผู้ตรวจสอบตอนกลางวันบอกว่าเมืองเหมียวใช้การค้าแบบไร้สาย
踊りましょう。音楽が鳴りやむまで。
ทำได้ไอเดียดีเนี่ย Susannah นี่เดี๋ยวฉันจัดการเองตอนทำงานฉันจำแผนต่อไปไว้แล้ว
ごめんなさい。
ดีเลยโชคดีที่มีเธออยู่อาวิต้า
โอ้หลบ
準備はいいですか？リズムに合わせましょう。
ดูเหมือนจะได้ผลนะ กำลังหยุดการเคลื่อนไหวแล้ว
เออจบ